ส่งเข่าอายมันสะก่อน ลอยเอ้ย ลอย ขีกนะกัดปวดแทนได้ลูกข่อยนะ กัดผู้ใดข่อยว่ารับรองนะ
ลูกสาวมึงสมออียง
แน่ ยับออกนะ
เนี่ย
หามีการตายเกิดขึ้นกูว่ารับรองนะ มึงนะกัดกูนะ
โอ้ย
แม่มึงนี่เนี่ย
เว้ากะเว้าซื่อๆอย่าเล่นของนอกโลก
ที่หยังของนอกโลกอะ
ดาวเทียมนี่ดิ
นางฟังนางอีหลามาหอดแม่แล้ว นางร้อง
นางน้ำแม่นี่วะ
ยับไปนะอีเสียว เอา
โอ้
ว้าย มึงมาจักเล็กสินี่คอตอตัวเนี่ย
โอ้มังนั่งหลอกไม่จงขาเครื่อง
นั่งกับว่าเบิงเป็นผู้ยาผู้ยิ่งนั่งให้เบิ้งให้เบิ้งก้นสันตัว จังไหนจังมานั่งเหล็กจังสิพูดน่ะคอต้อตัวนี่น้อยเนี่ยกะไข่ กำดีดี ตาดแข็งเกเด เป็นตะนั่งตะดัง หนังกันนะ
ห้ามลูกสาวเจ้าของละอ้างจริงอีเป็ดมึง
จักเว้าขึ้นละอีเป็ดอีเป็ดบ่มีมันละญาติ
ด่า
บักปอบ
เนี่ยมึงอย่าเรียนกับอีโยงมูกู
ลูกเขยมึงตี
ว่าไปกูอยากฟัง
ลอยเอ้ย
จ้า
เป็นสาวแล้วดินาง
ค่ะ
แม่นี่เฒ่าแล้ว
ค่ะ
ผู้จักมารยาทแน่เป็นสาวนั่นนะ
ค่ะโอ้ปากลูกมึงมันคือสเมนดีใช่ปะ เป็นเอาขี้มาใส่ดีแท้
เป็นยังไงเป็นตะกัดปวดบ่
คือลูก
เป็นตะพิษให้แห้งบ่ยับออกได้เก๊กตัวนั้นนะ แน่ มึงเด้อมึงค่อนไก่ค่อนไก่เด้อแน่แม่มึงนี่เนี่ย
นี่หยังกะเล่าเลือดแม่
เป็นสาวแล้วทำเนียมให้มั่นคง
ค่ะ
ตีนผมให้ลำเจียงตีนสินกะสร้างมั่น
คือว่าจังสัน
ขัดคนไก่ทางมากกะสิเห็นของเจ้า
โอ้
ให้มือคนเขาว่าของนั่งคือของเมสตัว
โอ้ย มันเหี่ยวโพด
สมผู้เฒ่าผู้แก่มาเห็นแล้ว
เดี๋ยวหมอลำ
อะไร
เพิ่งว่าเพิ่งบ่เหียง มาแสลงมัวตกห่างให้มันตายโลก
เดี๋ยวเอาเกิบก็ขันนะ
อันมาฟังแล้วก็คือบอกขาถูกเขกมาหน้าหมู
ผู้ฟังกะแทนที่สิขึ้นมานั่งพี่
ให้หมอลำไปข้างล่าง
ขึ้นมานั่งทั้งพี่กับว่ามานั่งหมอลำก็จะได้หยับขึ้นไปพูน กะสิบ่ได้เปลียงสถานที่
เอาไป
อีไร
ค่ะ
ไม่อีสันดานย่างดี
อันยังแม่
มึงก็เหลียวบ้างแม่มึงไหนเปียง
เมาเลือด
เป็นสาวแล้ว
ค่ะ
แม่นี่เฒ่าแล้ว
ค่ะ
อยากให้อีหลานี่เอาผัว
จ้า
เอาซะอีหลา
แม่
แม่นี่เฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวยาน
ว้าย
โอ้ย
โอ้
หลังย่างหลังย่าง
ย
หนังยาน
หนังนั่น
หูตาเสือกับบ่คือตาสร้าง
แม่นอยู่มันคนละตัว
อีนี่เข้าใจเลย
โอ้ยโกนปัดสางน้มกะ
ว้า
หูหูหู
หูกะโกนปานสางน้มกะย่านลูกจองหัวกะยองอีกซ้ำแนวเถ่าแกสลา
จ้า แม่เฒ่า
อยากให้อีหลานี่เอาผัว
แม่หนูบ่ทันอยากได้ตัวแม่
เอาซะแม่นี่เปรียบเสมือนกับว่าไม่ไก่ฟังนางไก่หวย
แม่ไปนั่งหยังอยู่ใกล้ห่วยแท้แม่
อีปอบมึงกูไปซีดเบส
โอ้มันก็แม่งน่ะเนาะ
ถ้าปังนี้ยังไปซิกเบกอยู่เนาะไรมือละโตก็เอาแล้ว
เรามันหากิน
เอาซะอีหล่าเอาซะเป่าแค่แน่
โอ้ยล่ะแม่โอ้
แน่ มึงนะ ว่าไม่กินปลาคอนอิ่มแล้วว่าแม่นสิ
คุณแม่เลี้ยงตีนจีเปล่าเบาละบ่เคยเอามือตบละต้อยตีตำต้อง ละมีแต่เตะเอาโลด ตั้ง แม่นี่
โอ้ย
อีหามเอ้ยลำทำนองไหนมาเป็นนายกดีแท้ นี่บอกเขาเอิ้นว่าล่มพัดเท้า
นี่แหละทำนองสะอื้นนะเอาบ่อี
บ่แม่น บ่ทันอยากได้ดอกแม่
ที่
คันว่าท่านอยากได้มือนี่จะเว้นสวยแล้วบักท่องมันไปไถหน้าตาเศร้าเศร้าหุ่น
ไอ้ท้องไปไถนาเราบ่แม่
ไปมือนี่ไปส่งเขาอ้าย
บ่ ใช้ละกล้องเขาเด้แม่
พุ่นยุกตาพุ่นไปได้หล่าเด้อ
แม่หน้าเฮาไก่บ่
ว่าไก่ดอกซ้ำมันซ้ำหน้าเฮามาหนีละแต่หนีไปหน้าไปแล้วแล้วเด้อมึงอย่าพากองเข่าโต๊ะน้ำเด้อ
หนูบ่ทันได้ไปหน้าตากเถื่อ
ไปเน่เน่
โอ้ยทำไมชงโลกชงโลก
เดี๋ยวอีลอยอีลอย
ฮะ
มือเรียกว่าสั่งให้พวกเรือลำเลียงกองเขาลอยขาแม่ หรือเป็นน้องหรือไปส่งเขามันก็เป็นกองเขาลอยขาน้องชี
แมงมันล่ำบ่ถึกมันล่ำบ่ถึก
แม่ แม่ตา บ่แม่นเรื่องของหนูแม่
แม่เรื่องของใครของมันเหรอเนาะ
แม่ง
ของเขาหน่อยค่ะแม่
มันรู้จักเอาตัวหลอกเนาะ
แปวก๊อกยังไงมาให้กูนะ
แม่ เดินตามเรื่องมันมา
เดินตามเรื่องอีโยงโอ้
แต่ว่ากูว่าอยากตาย
กูเสียใจนะมึงได้อีหมาตายถ้ามึงก็เจอโดนเอาละ
แมง ลือตายกาลีแล้วผัวลือสิไลเงื่องสัปปะลาจิกผัวลือสิไลเอากับอีฝ่ายเนาะ
ฟังอ่ะ
ลอยเอ้ย ขันได้ยินเสียงกาห้องขันมึงเหลียวเห็นกาบินอยู่ทางบ้านแสดงว่ากูเสร็จเลย
ให้สังเกตตั้งสั้นตะแม่
มึงอย่าลืมไปม่อนแพะเด้อ
แม่เอาจากองค์แม่
เอาองค์เดียว
คือเอามาองค์เดียวแม่
มาหลายองค์กะว่าความว่าความเก่า กันนั่นล่ะ
เอาองค์เดียวพ่อเนาะ
เอาองค์เดียว
จ้า
มึงอย่าจูดกระโพกนะคนที่ได้ยิน
เป็นหยังคือบ่ให้จูด
คนที่มาหลายมันที่มาเพียงมึง
คันมึงว่าจูดกระโพกมึงก็ปล่อยลูกโป่งเอาฉันตัว
ไปแม่
โอ้ยลูกแม่เอ้ย โอ้ยยับเข้ามาพี่ลายับมาแม่สีสั่งยับมานั่งไก่ไก่มารดาไทยสีสั่งลา
เอาจำนี่พ่อบ่
โอ้ย แม่ไปก่อน
โอ้
อาลัม
โอ้โอ้
โอ้ยล่ะแม่โอ้ย
ลูกสาวมันสงสังแม่
บายบาย ไปตายซะเด้อ โชคดีเด้อแม่
อันแม่นสูทองก่อนล่ำว่าเราเนี่ยมาหาสิกินง่ายแท้
ป้าว่าก็ว่า
เราล่ำตามบทตามบาทเราสั่งความแม่ว่าให้ไปตายคือว่ามื้อนี้แม่จะต้องตาย
แม่
ย้อนละตัดตอนน้ำ
แม่ทิมไว้ตั้งแต่กบ อย่าตนแม่เด้อ
พอไปฮอดหน้าปั๊บ ลูกชายผู้ไถนาอย่าพุ่นสิต้องขาแม่
แม่ง
บ่สิฮอดบางม่วนแหละตัวเนี่ย
สิฮอดแล้วสิฮอดบางม่วนแล้ว
แม่
โอ้ย เอ้าบ่แม่นนี่ติสหรัฐน้ำหาอยู่หั่น
โอ้ยกูอยากอยู่ใกล้แล้ว
หลบเด้อเฮาเดี๋ยวเครื่องบินมาบ่รู้โต
จักน้อยจรวดก็ลงมานี่ซะแล้ว
ลงมาถ้าแตกหยัง
เป็นไงมาหันคือว่าไปลี่อยู่ภูเขาไหน
อยู่ใต้ดิน
ดี อีหยังนี่พระเอกบ่เนี่ย
พระเอก
ปาดมาหล่อแท้ อุ้ยมาถึงสโลกแท้ คือรอคนลูกไหมลูกแพ้แท้อุ้ยคิ้วว่ามันคิ้วอันนั้น
คิ้วหยัง
อุ้ยมันคือคิ้วนกพิราบแท้ ดังกระดังมามันดังเยี่ยว ข้างกับว่าไม่ข้างราชสี โอ้ยอาจารย์แม่นถึงสโลกแสดงว่านาเจ้านี่สวนร่วมหน้าสัตว์เลยเนาะ
ถ้ารวมกันเนี่ยถ้ารวมกันเนี่ย
สัตว์มาอยู่หนีเพื่อเลย
ถ้ารวมกันบัดส่วนคือหยังบัดเนี่ย
เป็นเจ้าพ่อลิงกัง
หามึงเอ้ยกูว่ามันสิย่อง
เอาลำ
ลำ
ฟังพระเอกแต่รำ
เอา
แอ
ยังแอ
ก้างข้าคอ โอ้ย
หยังเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยเลือดเป็นยังอ่ะ
สิลำ
สิลำเป็นยังกระข้างห้อยๆมันเจ็บมันปวกมองอะไรอ่ะ
เอาธรรมดาทำนองนี่มันต้องห้อยซะก่อน
แม่งวะ
เป็นน้ำทำนองมันตัวเมีย
อ๋อทำนองห้อย
โอ้ยพ่อแม่โอ้ย อำนาจบักขันธาบาขันบาบาพ่อแม่เอ้ยบาบาเท้าข้าวนี่บาบาพ่อแม่เอ้ย เอาสวัสดีแฟนทางไต น้อยใหญ่อยู่แก้มกันอบต.กำนันฝ่ายกรรมการชาวบ้าน
เดี๋ยว ไอ้ แม่ยังอบต.
เอาใบตาย
ไม่ตายไผ
เอาใบตายให้มึง
เขาว่าท่านตาย
มึงที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะมึงสอดู
เข้าไปเลย
อย่าตากันมันสิเป็นกล้องเขาน้อยขาน้อง
กูย่านอยู่ เอามีเทิงร้านเหรนร้อน กำลังนอนบ่ทันตื่นฟ้าวรีบปลุกลุกขึ้นจับแขนตื่นให้ตื่นนอน
มังบ่แม่งแต่เล็กน้อยเลยผู้ใหญ่กับน้องห่างนะ
ผู้ใดก็สั่งจับแขนตื่นลุกเลย เอาพวกกำลังอยากฟ้อน เศร้าไว้ก่อนใจเย็นๆพวกเจ้าพ่วงกำลังเห็นพระเอกดังมาแล้ว
พระเอกดัง
เสียงแจ๋วๆอยู่ทางนี้พี่น้องฟังให้ดีจำคอยได้บ่ระแม่ ข่อยบ่แม่นลูกแพ้ลูกไหมไทยลูกฝ่ายจำไว้ข่อยซื้อแหลม
โอ้ย
ลูกแหลม
มาเขียนก่อนล่ำย่องเจ้าของคักแท้
เอาแต่งเอาเฮ็ดจะได้ก็ได้ตัวใหญ่ได้ไหม
โอ้ยว่าไปกำลังวัน
เอาอันความรอบ่ตามแต้ม เป็นพระเอกท่านสมัยตัวละแม่ซ้ำลูกแผ่ไหมไทยยาสาวดอกมาเบา ความรอเขาบ่ท่านข่อยถอยไปอย่ามาแข่งหยังกระแซงข่อยบ่ได้ปีนี้ข่อยรอหลาย
โอ้รอหลาย
รอซื่อๆก็เลยบ่ต้องลักลิ้น
บ่ต้องรอหลายหรอก
มันเป็นอย่างดัดลิ้น
มันล่ำไทยโพด
ลำอักขระอักขระเป็นตัวอย่างของเด็กน้อย อนุรักษ์ เอามือว่านมือก้อนนี่ไปล่ำอยู่ด้านซ้ายกำไฟจังหวัดเลยอีแม่เอ๋ยลองคิดพิจารณาด้วย สาวสวยๆมาเห็นข่อยสวอยไปไต่คา ที
เขาสอนเจ้าอ่ะเขาสอนพระเอกรูปหล่อไหลเขาได้ตายค่าที
ตายเจ้าอ่ะ
โอ้ยหลุดบ่ขึ้นดีๆเขาตายย้อนแม่นโลดต่ำเด้เนาะ เนาะ
โอ้ยกูอยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองเจ้าวะ กูมาจะยีจังไหนลอยปุ๊บวันหนึ่ง แล้วมามันเขาอ่อนซ่อนความรอความเหลา
เอามันยางมาเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
จี้
รถตามตายต้นตัว
เอาอีว่าไป
มีความรอหรอของงเนาะ
พรในประเสริฐพรในอันนี้เลิศจะเป็นของมิตรหมอแคนแฟนหมอรำ
มารยาทดี
แปดนิ้วขอน้อมกราบคารวะ
สิบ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 
สิบ
10จังไดมันที่ตัวพี่ตัวน้อง
คนเฮามันมี10 นิ้ว
10อยู่นั่นล่ะ2 นิ้วนึงมันบางไหม ตัวเพิ่นหาสแตกหยัง
โอ้หมอลำซื่อสัตย์ตัวเนี่ย
เออ
บ่เคยตัวแฟนเพลง
กันแล้ว
มันยังไงเนี่ย
เมีย
พอมึงอดเอา
มันก็ไม่แหละมึง
สิลอยเฮ็ดหยัง
เอาให้เป็นร้อยเนาะ
8 นิ้วขอน้อมกราบพระวมิติแกนแฟนที่รอรับฟัง
เออ
ขยายเอง
ขน้อย
มันบ่น้อย มันใหญ่
โอ้เนาะ
ขอสมุดน้ำตามเรื่องให้น้ำละว่าทอง
ทอง
เข้าเรื่องแล้ว
นี่ละเท้าทอง หรือแหลมทอง มีแม่ซื้อยายทองแล้วก็น้องสาวซื้อรอยทอง มีแม่ยก
ไม่ยังไงเนี่ย
มึงหัวหนัง
มึงหัวหยัง
ข่อยได้ทอง
ว่ามึงดีใจอีหยังอีปอบ
เออ
เอาว่าไป
เดี๋ยวนี้อยู่น้ำกัน3 คนแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก
ไปเบิ่งหน้ากัน
โอ้เนี่ยโอ้ย
โอ้ยอีหามเอ้ยเฮ็ดให้กูตกใจกันเนาะ
เบิ่งกับเบิ่งไกลๆกันเลยจะเบิ่งใกล้คักปานนั้นเลยเออคนว่า
มันเป็นหยังเย็นไอ้แม่ให้กูใส่สมาธิได้เบียงมึงว่าแม่นไผแล้วเนี่ย
พ่อพ่อ
พ่อพ่อพ่อเอาละบักเท้าให้
นั่งอยู่ซื่อๆมั่งมีไหมแล้วมั่งปากรู้
อ้าวเห็นว่า
อายุน้ำกัน3 คนแม่ลูกอาชีพทำไห่ทำนา
เออ
เฮ็ดนานั่นปีใดฟ้าดีฝนทรงปีนั่นก็น้ำไหล
เออ
แม่งความมั่งแม่งความมั่ง
แม่นแท้แม่น
ปีใดแห้งแล้งปีนั้นน้ำบ่มีเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้ถึงยามแล้วลงนากาวานท้องบ่ได้เกียรติขันนอนแท้ตั้งแต่เวน
โอ้ปอบมึงไง
มื้อนี้จะต้องไปหน้าสะกอนว่าแล้วจะต้องไปหลีกทาง
โอ้ไปแล้วมั่งไปล่าแล้วว่าทางลงมั่งอะต้องขาแม่
ข่อยคือยางคือ
ทั้งใจลีแล้ว
มื้อนี้ต้องเอาปืนไปยิงนกนำ
ว้ายสิไปออกซื้อกี่เหรียญเดียวเนี่ย
ไปมา
โอ้ไปหน้า
เออต้องเอาปืนไปยิงนกนำ
ไปยิงนกกิบ
แม่นแล้ว
โอ้
ยิงนกหน่อยอุไรพรมุนละ
ในฐานะหนังในฐานะหนัง
ฮะ
ยิงฐานะหนัง
ในฐานะบ่ขึ้นค่าโตให้ลูกน้อง
ไอ้ก็ยิงน้ำแน่
เอาว่าไป
เออ
เอาเดี๋ยวนี้มาถึงหน้าเร็ว
เออ
ต้องไถนาสะก่อน
เออไถนาไถนา
มาหอดแล้ว
อุ้ย
มาทางลัด
โอ้
เอาทางลัด
เออ
ไม่เอาเนี่ย
ตัวเล่น
เนี่ยโอ้หมอลำกับตัวละ
ไปนั่งอยู่ซื่อๆก่อนก็ไปฮอดหน้าเหรอ
เออ
อีปอบเมือง
เล่นตามเรื่อง
เล่นตามเรื่องจ้อ
เออ
ตั้งตรงนี้
เอาเดี๋ยวนี้พ่อจะมาถึงแล้วหน้าหลวงไทยบักยง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่หยังไทยบักยง
ธงบักใหญ่
โอ้ได้แปะฟังบ่ตัวหมอลำขนาดนี้แม่
ไอ้
แม่ง
จะงุ้มบักหอยบอกว่างเนื่องนั่น
กูออกเสียนเสียนนี่ออกเสียน
ปอน
คันจังซี่เตะคนอีปอบมึงนี่จังซี่เอาดอกไม้เนี่ยมดคือเอายาดมกูก็เลยโตกคาขิดสิ้น อ้าวพอแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงธงบักใหญ่หน้าประมาณเคืองไรไถมาแล้วเก่ามือว่าท่านไกลว่าจะหอม
หน้าทงใหญ่ปานใดก็
หน้าเคืองไร
หน้าเคืองไร
แม่นแล้ว
ไถจักมือแล้ว
เก้ามือ
มันคือบ่แล้ว
ข้านอนเว้น
นั่งมาตาย
เอาทุกอย่างเตรียมความพร้อมขาดข้าวควายไถละวาละไว้ว่าอาจารย์แต่งเตรียมไถคนบ่ทัน
เดี๋ยว
ไม่ยังอีก
หรือเป็นลักษณะหรือเป็นหมอลำเนาะหรือต้องมีอุปกรณ์การแสดงตี
เอาสิมีอย่างอีกแต่นี่ก็หลายรถหลายขั้นแล้ว
หรือมาไถนาหรือต้องมีค่อยสี
มันมีอยู่แล้วแนวนั้นน่ะ
มีหรือเปล่าว่าบ่ออกมาแสดงอ่ะ
โอ้ยอยากอายตายเท่านั้นเนาะ
อยากอายจังไรเป็นหมอลำนะสิงแสดงต้องเอาออกทุกอย่างทุกแนวแสดงออกเลย
มันบ่แม่นแนวเสียออกมาประจานปานนั้น
ประจังจังไร
แบบไหนเดียวนี่
หรือต้องมีค่อยไถนา
ควายไถนา
ฮะ
ก็ว่าควายแน่ โอ้ละว่าอันนั้นละว่าควาย
ฮะ
เกือบแม่นได้เห็นควาย
ฮะฮะจัก
ควายควาย
มีหยังก็ควาย
ฮะ
ลอย คานลง เป็นควายให้อ้ายแน่หนู
ฮะ
เอาแต่เป็นร้อยกว่ากับพ่อแห้งเราจะที่ไหนเป็นควายตัว
เป็นจ้า
บัดนี้เป็นควายลอย
เอาเขาเฮ็ดจังได
คาน
คานลง
ค่าตัว
มึงเป็นควายติ
ค่ะ
กูนี้ก่อนกูย่านกูเป็นงามึงกูย่านกูมึงกินกู
โอ้คือเถอะวะ
ฮะ
เพิ่น
ควายสั่งของปังหมาหรอ
ควายเป็นห้องยังไง
นั่นสมน้ำหนามัน
อันนั้นมันหมา
ควายของหัวบ่
เออ
ของหัวอังไหนจ้ะ
หัว
เจ้าเฮ็ดคืออยู่เจ้าเป็นซะ
ไปมันบ่ได้เกี่ยวกันเจ้าเป็นคือแล้ว
ฮะ
ตำมะฮุงนาปั๊มเข้มเข้ม
โอ้ย
มันคือที่เข้ม
มาจอดซื้องอนนึงเคยกินก็บ่ได้จำลงไปเอาคืนมาข้ามหอคอยเป็นเกียร์เลยแม่
จะขายหนาเพิ่น
มั่งบ่แมงตำบักฮุงเพิ่งบ่ใส่เกียร์เพิ่งใส่แต่อีปูลอง
เออมันแค่มีปูลอง
เออเสียงมีปูลอง
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
นั่นจากไปทั่วทิศ
เออเป็นควายแล้วบ่เป็นแล้วเอ้า
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
อังควายตัวนี้แม่งควายตัวผู้หรือตัวแม่วะ
อันนี้ควายแม่เถิกน้อย
ควายแม่ถึงหน่อยเอามาคือมันมีเขา
ควายตู้
โอ้ควายตู้
อ๋อควายตู้
เอาไถ
เอาไม่เห็นนี่เอาไถ
เอาแล้วบัดนี้พอแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงธงหมักใหญ่
หรือมีควายแล้วหรือต้องมีไถฮะเอาไถมา
เอาไถมา
เอาไถมา
ไถบ่มี
ไม่ยังหัน
ไถ
มันจะง่ายแท้เนี่ย
เป็นควายแล้วก็เป็นไถ เอาง่ายๆเลยบ่ต้องเรียนยาก
อุ้ยมาไงแต่
ควายก็อยู่นี่ไถก็อยู่นี่
เอออัตโนมัติเบ็ดเสร็จอยู่นำกัน
อันเดี๋ยวไถบ่เนี่ย
ไถ
อันนี้แม่หนังเนี่ย
หางไถ
หางไถ อันนี้เด็อันนี้เด็
งอนไถ
เอออันนี้เด็
ดากไถ
เออ
เพิ่งไปมันแอวไถ
อายา
ไม่หยัง
ไม่หยังเอกเรียกอยู่ใต้หลากไถวะ
บักศพไถ
บักศพไถ
โอ้บักศพไถมันเป็นหยังจังแตกกลางวะ
มันต่ำต่อมันเลยแตก
ต่ำต่อแม่งหยังสี่กิรีอยู่กลางบักศพไถวะ
เอาอันนั้นริมมัน
ริมไถบ่
เออ
เฮ้ยใส่เบิ้งนี่ก่อน
ข้านลง เอาเปิด
ว้ายริมไถแล้วแหละ
เอาบ่แหล่จังไดริมไม่มันแซ่น้ำริมไม่แต้
อ๋อ
เลยแหละ
ริมไม่แต้มันเลยแหละ
สอกักกัก
ไปหยัง
สอไปให้มันเห็นหญ้าของบักโสบนั่นน่ะสอไปเย็ด
หรือว่ามีสิกพวกนั้นหรือเป็นควายล่ะ
อดว่า
เออให้งอไว้เขาจังสิเอิ้นว่าควาย
เอาไม่แต่ไปไป
แอวแม่งคือแอวแม่งบงแท้
จักหน่อยมาเถียนแขวขาดน้ำหุ่นแล้ว
อ๋อ
ถ่ายไป
โอ้ย
ว้ากูก็อยากเป็นควายนะมึงน่ะล่ะ
ว้ายยายเจ้าเป็นควายบ่ได้ควายมีตัวเดียว
เตรียมมันเป็นควายเถอะกูอยากเป็นควายแม่นะ
บ่เป็นลูกมันก็ได้ลูกมันมากวนกินนมมากวนกินนมมันฆ่าไถหั่นน่ะ
จริง
เอาแล้วบัดนี้พอแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงทงหมักใหญ่
โอ้ยอย่าไถไปใกล้ข้างไรแม่เว้ย
หน้าประมาณเคืองไรไถมาแล้วเก่ามือบ่ท่านไกลว่าที่ห้อมทุกอย่างเตรียมความพร้อมขาดข่าวกว่าไถว่าละไว้ว่าจ่าพระแตงเตรียมไถคนบ่ทันโดนทางท่องจ่อแจจับไปเหลียวบ่ใส่ปุ่นปีบ่เห็นแก้วอีแม่มาตาแหลมองเบิ่งฟ้าจนว่าที่พ่อเพ่นยังบ่เห็นมันดาผ่านมาทางพี่เอาแล้วเด้อวันนี้มีวังต้องตายจุ่มคุ้มปดคุ้ยกำเอกจอล่อถ่าแม่จะมา
เป็นไหน
รับแม่ยังมวนแท้
เอาคือแบบนี้วะ
ยังสิเฮ็ดกันแห้งแท้
ซอเอากระดอกกระเดียเว้ย
โอ้ย
สอว่าเป็นคงสอควายบ่ไรสอ
แต่หัวเข่าก็บ่แห้งแล้ว
ข้าน้อยเองมาไถ
ตายมาควายที่บ่เป็นบ่บอกวีระเด่น
โอ้เอาหอดพุ่น
มึงเด้อ
หางล่ะจอดบูด
โอ้ยเฮ็ดหยังไม่เฮ็ดกันแห้งแท้
ที่แห้งจ้ามันแห้งเจ็บอยู่นี่หัวเข่าผมมันโปกบ่แห้งแล้ว
เอาสมมาละมุด
สมกับสมโพดเฮ็ดแบบนี้หาควายตัวใหม่อย่ามาเล่น
กูจักการเล่นได้ไหม
เจ้าระวังให้ดีเด้อ
โอ้ย
เจ้าจะมีเด้อ
จักหน่อย